สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับกลับมาพบเจอกันกับผมในรอบนี้เรามาคุยกันถึงผลการ test นะครับในวันสุดท้ายที่บาห์เรนนะครับก็เรียบร้อยไปตั้งแต่ในช่วงของกลางดึกเมื่อคืนนะครับเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วก็จะมาสรุปภาพรวมกันนะครับก่อนที่ จะเปิดฉากขึ้นมาสักทีหนึ่งนะครับในสนามแรกก็ที่บาห์เรนนี่แหละ เดี๋ยวพูดถึงความเคลื่อนไหวของทางแอสตันมาตินก่อนนิดนึงนะครับว่าแรนซ์ สโตรลนั้นอาการบาดเจ็บเป็นยังไงกันบ้าง มีข่าวล่ำข่าวลือออกมานะครับว่านักแข่งชาวแคนาดาคนนี้อาจจะไม่ได้ลงครับอาจจะฟิตร่างกายไม่ทันนะฮะจากอุบัติเหตุจักรยานคว่ำนะครับที่สเปนเนี่ย เลยมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะพลาดสนามแรกกับสนามที่2แล้วที่มันฮอตฮิตนะครับข่าวลือที่ฮอตฮิตมากกว่านั้นก็คือคนที่จะมาแทนนั้นก็คือลูกพี่เซฟของเราครับ เหมือนหัวหน้าทีมนะครับจะออกมาบอกใบ้นะฮะว่าได้ต่อสายตรงหาเซบาสเตียนเวทเทลไปเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการนะฮะว่าพี่เซฟแกจะตบปากรับคำยังไงกันหรือเปล่ายังไงก็ต้องรอลุ้นกันแต่ถ้าพี่เซฟมาไม่ได้นะครับก็คงจะเป็นนักแข่งสำรองนะครับนะฮะก็ได้ทดสอบทดลองกันไปทั้ง3วันที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะรับหน้าที่ตรงนั้นกันนะฮะ ในวันที่3วันปิดท้ายนะครับนักแข่งทุกคนนะครับรถแข่งทุกทีมก็ได้รับการอัปเกรดปรับปรุงใน2วันที่ผ่านมาก็จัดหนักจัดเต็มเป็นการทิ้งทวนนะฮะ คนที่เร็วที่สุดนั้นกลายเป็นเซอร์จิโอ เปเรสนะครับของ Red Bull Racing ครับคันที่2ลูอิส แฮมิลตันคันที่3วอลเตอรี่ บอตัสคันที่4ชาร์ล เลอแคลร์คันที่5คาร์ลอสไซคันที่6ยูกิซูโนดะคันที่7เควินแมกนุเซนคันที่8จอร์จ รัสเซลคันที่9เฟอร์นันโด อลอนโซคันที่10เป็นนักขับสำรองของแอสตันมาตินนะครับคันที่11แรนโดนอริสคันที่12เบียร์แกสลีย์ คันที่13อเล็กซานเดอร์อัลบอนคันที่14เอสเตบานโอคองคันที่15นิโก้ฮาวเคนเบิร์กคันที่16ออสการ์พิอัสตรีคันที่17นิกเดฟรี จะมีอยู่3คนนะครับที่ไม่ได้ลงสนามในการทดสอบวันปิดท้ายนะครับก็คือแชมป์โลกแม็กซ์เวอร์สตัปเปนนะครับแล้วก็โจกวนยูนะแล้วก็โลแกนซาเกนครับ เราได้เห็นนะฮะว่า ความยอดเยี่ยมของ Red Bull Racing นั้นก็ผลัดกันขึ้นนะครับวันนี้เพเรสนั้นฉายเดี่ยวก็ทำเวลาเหนือคู่แข่งอันดับที่2อยู่ประมาณ 0.35 นะครับก็คือลุยส์แฮมิลตันนะฮะ วอลเตอรี่บอตัสก็ตามมาห่างๆนะครับตามเพเรสอยู่ประมาณ 0.5 เมื่อวานก็มีช็อตหวาดเสียวของทาง Mercedes นะครับเรื่องของ เจอปัญหาระบบไฮดรอลิกนะฮะสุดท้ายก็ไม่เป็นไปตามแผน ทั้งสองคนเนี่ยแต่วันนี้ก็ถือว่า แก้มือได้อย่างสวยสดงดงามนะครับแต่ถ้าจะมองผลโดยรวมจริงๆก็คือยังคงเรียกว่าตามหลัง Red Bull Racing ของทั้งเพเรสของทั้ง Verstappen กันอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ วันที่ตามหลัง Verstappen นั้นก็ประมาณเกือบครึ่งวินาทีนะฮะสำหรับอันดับ2ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็ถ้าวันที่ตามหลังเพเรสอันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังคงยืนพื้นอยู่ประมาณ 0.3 กว่าๆนะครับ ส่วนนักแข่งสายเลือดไทยนะครับอเล็กซานเดอร์อัลบอนนะครับในวันสุดท้ายวันนี้ก็เหมาทดสอบคนเดียวนะครับก็วิ่งไปทั้งหมด136 รอบเนี่ยก็ยังช้ากว่าหัวแถวอยู่นะครับประมาณ 2.4 วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องมารอดูรอลุ้นกันนะครับว่าสนามแรกจะเปิดฉากมาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อดูภาพรวมนะครับว่าทีมไหนนะครับที่เรียกว่า ทำการทดสอบทำการวิ่งเนี่ยมากที่สุดใน 3 วันที่ผ่านมา กลายเป็นอัลฟาทาวรี่นะครับจัดไปทั้งหมด 456 รอบครับวิลเลียมส์ของอัลบอนนั้นก็ตามมา 439 รอบครับเฟอร์รารี่ 416 ทีมฮาร์404 เรดบูล 413 อัลฟาโรมิโอ 401 นะครับ เมอร์เซเดส 398 แอสตันมาติน 387 อัลพีน 353 แล้วก็แมคลาเรนนะครับทดสอบน้อยที่สุดนะครับ 311 รอบเท่านั้นเองฮะ เมื่อมาดูที่จำนวนเครื่องยนต์นะครับเอาเป็นเครื่องยนต์นะครับว่า เครื่องยนต์ของทีมไหนที่ทดสอบไปมากที่สุดนะครับถัวเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยเครื่องยนต์ Mercedes นั้นก็ทดสอบไปเยอะสุดนะครับ 1,536 รอบครับ เครื่องยนต์ของ Alpha Tauri นั้นทดสอบไปทั้งหมด 1,234 รอบครับ ส่วนเครื่องยนต์ของ Honda นะครับทดสอบไป 869 รอบครับ น้อยสุดก็คือเครื่องยนต์ของ Renault นะครับของทีม Alpine นะฮะก็ไม่มีทีมรองเหมือนเช่นค่ายผู้ผลิตทีมอื่นก็ เลยซัดไปน้อยสุดแค่ 353 รอบนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าใน การทดสอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับว่าทีมไหนมีพัฒนาการดีที่สุดเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ เอาเฉพาะรอบความเร็วสูงสุดนะครับที่ทำได้ในล่าสุดปีนี้กับปีที่แล้วมาวัดกันนะครับพัฒนาการทั้งหมด 10 ทีมนะฮะ เราจะได้เห็นนะครับว่าวิลเลียมส์ของอัลบอนแล้วก็โลแกนเนี่ยก็สามารถที่จะทำเวลาได้เร็วที่สุดกว่าของเดิมของตัวเองเนี่ยถึง 2.3 วินาทีกันเลยทีเดียวครับ ตามมาด้วยแอสตันมาตินนะครับแอสตันมาตินของเฟอร์นันโดอลอนโซแล้วก็แรนสโตรนะครับแต่แรนสโตรไม่ได้ลงทดสอบแต่ประการใดนะครับ ของแอสตันมาตินก็ ซัดมาทั้งหมดนะครับพัฒนาขึ้น 2.37 นะครับก็เรียกว่าโอ้โหนะฮะเฉียดฉิวมากเลยครับกับทางวิลเลียมนะฮะ อันดับที่3นะครับเร็วกว่าของเดิมอยู่ประมาณ 2.15 วินาทีนั่นก็คืออัลฟาโรมิโอครับ อันดับที่ 4 นะครับเร็วกว่าของเดิมของตัวเองเมื่อปีแล้วก็คือ Mercedes ครับเร็วกว่าประมาณ 2.09 ฮะ นี่ก็คือมีแค่ 4 ทีมนะครับที่ 2 ขึ้นนะครับมี Williams มี Aston Martin มี Alfa Romeo แล้วก็ Mercedes นะฮะ ส่วนอันดับต่อๆมานะครับเร็วขึ้นกว่าเดิม 1.7 วินาทีก็คือ Alpha Tauri ครับ เร็วขึ้น 1.4 วินาทีก็คือ Red Bull ครับ เร็วขึ้นประมาณ 1.39 ก็คือ Ferrari เร็วขึ้นประมาณ 1 วินาทีเศษๆก็คือ McLaren ฮะ เร็วขึ้นประมาณ 0.86 วินาทีก็คือทีม Haas ส่วนทีมเดียวนะครับที่เรียกว่าทำเวลาได้ช้ากว่าของเดิมเมื่อปีที่แล้วน่าสนใจมากครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับนั่นก็คือ Alpine นะฮะของทาง เอสเตบันโอคองนะครับ Alpine แล้วก็พีแอร์แกสลีย์นะครับก็คือทำเวลานั้นช้ากว่าของเดิมอยู่ประมาณ 0.06 วินาทีนะครับก็ถือว่าหวุดหวิดนะครับคู่ขี้สูสีกับเวลาเดิมเมื่อปีที่แล้ว เอาง่ายๆนะฮะว่า 9 ทีมที่เหลือนอกจาก Alpine เนี่ยพวกเขาพัฒนา ดีขึ้นหมดเลยนะครับตั้งแต่ทีม Haas เนี่ยเร็วขึ้น 0.8 ไปจนถึงทีมที่เร็วที่สุดก็คือวิลเลียมเนี่ยก็คือ 2.37 นะครับแฟนๆ Alpine ก็คงจะใจหายใจคว่ำกันนะครับปีแอร์แกสลีย์นักแข่งน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าไปนะครับจะเป็นยังไง ส่วนแฟนๆของเฟอร์นันโด อลอนโซนะครับหลังจากที่เฮียโซย้ายมานะครับ ย้ายออกจาก Alpine มาเข้าสู่แอสตันมาตินกลายเป็นว่าแอสตันมาตินนั้น เร็วนะครับสังกัดใหม่ของเฮียโซเนี่ยเร็วขึ้น 2.37 ถือว่าเกือบๆจะเทียบเท่าวิลเลียมเลยทีเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือผลโดยรวมนะครับที่ออกกันมานะครับในตอนนี้นะฮะยังไม่ทราบได้นะครับว่าการแข่งขันจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรถ้าวัดจาก โดยรวมนะครับว่าใครแข็งแกร่งที่สุดนักแข่งทั้งหมด2คนนะครับในแต่ละทีมเนี่ย ผมมองว่ายังคงเป็นทีมแห่งแชมป์โลกครับ เวอร์สตัปเปนนั้นนะฮะในวันที่เขาลงเนี่ยเขาจะเร็วกว่าคู่แข่งเนี่ยอยู่ประมาณ 0.5.6 นะครับก็เกือบครึ่งวินาที แต่ถ้าเป็นเซอร์จิโอ เพเรสเนี่ยจะเร็วกว่าประมาณ 0.3 กว่า แม้ว่า ในวันที่2เนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าโจกวนยูนั้นเร็วกว่าเวอร์สตัปเปนก็จริงแต่เร็วกว่านิดหน่อยแล้วอย่าลืมนะครับเรื่องของยางนะครับ เวอร์สตัปเปนนั้นใช้ยางที่เป็น medium ในขณะที่โจนั้นใช้ยางที่เป็น soft ครับ soft กับ medium เวลายังออกมาคู่คี่ขนาดนี้เราก็สามารถที่จะคาดเดาได้นะครับว่าในตอนนี้เนี่ย Red Bull Racing ไม่ว่าจะเป็นใครขับก็ตามเนี่ยมักจะเหนือกว่า คู่แข่งเสมอไม่ว่าอันดับที่2จะเป็นใครนะครับไม่ว่าอันดับที่2จะเป็นเฟอร์นันโด อลอนโซจากแอสตันมาตินหรือ จะเป็นในส่วนของลุยส์แฮมิลตันนะครับในวันนี้นะครับ เซอร์จิโอ เปเรสก็ยังเร็วกว่านะฮะ แล้วก็ทีมที่มีพัฒนาการที่เรียกว่าดูดีขึ้นนะครับถ้าไม่ใช่ทีมทั้งหลักทั้ง3ทีมนะครับไม่ใช่ Red Bull ไม่ใช่ Ferrari ไม่ใช่ Mercedes เนี่ยก็คงจะเป็น อัลฟาโรมิโอนะครับที่โจกวนยูนั้นแม้ว่าจะใช้ยาง soft นะครับแต่ก็ทำได้ดีอ่ะวอลเตอรี่บอตัสในวันปิดท้ายก็ยังขึ้นมาในอันดับ3นะครับก็ตามหลังหัวแถวอยู่ประมาณ ครึ่งวินาทีก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ ส่วนทีมที่อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนักนะครับทั้งที่เป็นหนึ่งในทีมเต็งนั่นก็คือเฟอร์รารี่ของคาร์ลอส ไซน์และก็ชาร์ลเลอแคลร์เนี่ยพวกเขาจะปนเปี้ยนอยู่ใน top 5 ตลอดครับจะไม่หลุดไม่หนีไปจากตรงนี้ มันก็อาจจะเรียกว่าน่าจะเป็นแผนยังไงผมไม่ทราบได้นะครับเพื่อนๆที่เป็น FC ของทีมนี้นะฮะคิดว่าอย่างไรนะครับกับการที่ทาง Ferrari นั้นทดสอบอาจจะยังไม่ได้ว่าขึ้นหัวแถวอะไรเขาอาจจะเปิดฉากได้อย่างสวยงามอยู่นะครับเอาเป็นวันแรกเนี้ยฮะอาจ จะทำได้ดีอยู่ในช่วงแรกนะครับก่อนที่เวลาจะถูกทุบไปโดย Mercedes ของท่านเซอร์เนี่ยนะฮะแล้วเวลาของท่านเซอร์ก็มาถูก Red Bull Racing ของเซอร์จิโอ เปเรสเนี่ยทุบลงไปอีกนะครับในช่วงกลางดึกของเมื่อคืนนี้ก็น่าสนใจนะครับว่า Ferrari อาจจะเปลี่ยนแผนยังไงกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถามว่าในช่วงเวลาจากนี้ไปนะครับตีไว้ประมาณสักไม่ถึงสัปดาห์ดีละ ข้อมูลต่างๆที่เก็บกันมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่พอสมควร แม้ว่าเราอาจจะมองนะครับว่า Mercedes เครื่องยนต์ของ Mercedes เนี่ยทดสอบทดลองกันเยอะมากนะครับแล้วก็ได้เห็นนะฮะว่าพวกเขาก็มีปัญหากับเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยแล้วก็สามารถที่จะกลับมาทำเวลาต่อรอบได้ดีขึ้นในวันสุดท้ายเนี่ยก็ตามนะครับ หรือแม้กระทั่งเราอาจจะไปมองว่า แมคลาเรนเหมือนจะมีปัญหาไหมนะครับมีข่าวล่ำข่าวลือว่านักแข่งไประเบิดอารมณ์ กับกำแพงอะไรยังไงกันหรือเปล่าแม้ว่าจะถูก ออกมาให้ข่าวแก้นะครับออกไปนะครับว่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับนักแข่งเองไม่ได้ว่ามีอารมณ์ที่แบบว่า ฉุนเฉียวขนาดนั้นหรอก แต่จำนวนรอบนะครับที่ทดสอบไปน้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยนะครับนักแข่งเองทีมงานเองก็ออกมายืนยันนะครับว่าข้อมูลมันเพียงพอแล้วครับได้ข้อมูลที่เป็นน้ำเป็นเนื้อชัดเจนดังนั้นแฟนๆค่ายส้มก็น่าจะพอใจชื้นขึ้นมาได้นิดหนึ่งนะฮะว่า โอเคละไม่ได้วิ่งเยอะนะครับจำนวนรอบแล้วก็มีปัญหาในระหว่าง การที่ติดอยู่กับพิษนะครับในเรื่องของล้อเนี่ยนะครับแต่ก็ยังคงได้เนื้อหาสาระพอสมควรนะครับกับข้อมูลที่เป็นไปได้ แฟนๆของ Red Bull ก็คงจะยิ้มแก้มปรินะครับไม่ว่าจะเป็น แม็กซ์นะฮะไม่ว่าจะเป็น เพเรสเนี่ยใครขับก็ยังคงมาเหนือกว่าทีมอื่นอยู่อย่างน้อยๆก็ ระหว่าง 0.3 ถึง 0.5 ก็จะวิ่งสวิงอยู่อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแต่เพียงแฟนๆของเรโนหรือมั้งครับที่เครื่องยนต์ของเรโนนะครับที่บรรจุอยู่ในทีม LP เนี่ยนะฮะ ที่พอเสียเฟอร์นันโด อลอนโซเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในส่วนนี้หรือเปล่าหรือยังไงนะฮะหรือจะเป็น ได้เปียแกสลี่มาเนี่ยใครที่เป็นแฟนของแกสลี่อาจจะรู้สึกอุ้ยจะไหวหรือเปล่านะครับนะทำไมส่ง สัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไป แล้วก็แฟนๆของนักแข่งน้องใหม่นะครับที่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นโลแกนนะครับไม่ว่าจะเป็นนิกไม่ว่าจะเป็นออสการ์เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าผลงานโดยรวมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนโลแกนนะครับอาจจะแอบเด่นอยู่นิดหน่อยหรือเปล่า ที่แอบเด่นเนี่ยอาจจะมาถึงตรงนี้ไหมครับก็คืออย่าลืมนะครับว่า ถ้าเราอ้างอิงเวลาต่อรอบที่ดีที่สุดเนี่ยเอามาเทียบกันนะฮะระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ย วิลเลียมส์ของโลแกนเนี่ย ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีสุดก็คือ อันดับหนึ่งนะครับ แต่ในส่วนของอัลฟาเทารี่นะครับของทางนิกนะครับ หรือแม้กระทั่งแม็กลาเรนของทางออสการ์เนี่ยอาจจะมีปัญหามีอะไรอยู่ตามที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็เลยทำให้ทั้งออสการ์ทั้งนิกเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนโลแกนหรือเปล่าก็ต้องรอกันดูกันอีกทีนะครับ นักแข่งสายเลือดไทยล่ะครับเป็นยังไงครับขอพูดปิดท้ายประเด็นในคลิปนี้กันหน่อยนะครับอเล็กซานเดอร์อัลบอนเนี่ย ถ้าจะมองจริงๆก็แม้ว่าจะช้ากว่า มันเหมือนประมาณว่าทำให้เราสับสนอยู่นะครับ แม้เราจะมองว่าวิลเลียมส์เนี่ยก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะอยู่นะครับ กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาตั้งเยอะเลยนะฮะ 2.3 วินาทีเลยเนี่ย แต่ถ้าไปดูเวลาของทางอัลบอนเนี่ย ทำไมมันตามหัวแถวอยู่นานอยู่เยอะจังนะครับอย่างวันสุดท้ายก็ตามหัวแถวอยู่ถึง 2.4 เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ตามหลังเพเรสนะครับแล้ววันที่ตามหลังแม็กเนี่ยอาจจะดีขึ้นกว่านี้หน่อยแต่ก็ยังตามหลังอยู่อย่างน้อยๆก็วินาทีกว่าๆครับ ในวันที่ทำผลงานมาได้ top 10 อันนั้นก็คือมาด้วยยาง C4 นะครับมาด้วยยางนิ่มนะครับในขณะที่คนอื่นเขามาด้วยยาง medium เนี่ย ก็ยังคงมองนะครับว่าอัลบอนเอง ถ้าจะไม่อคติจริงๆเนี่ยผมคิดว่า มันเหมือนคล้ายๆว่าถ้ามองในแง่บวกนะถ้าไม่ไปทดสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเวลาต่อรอบเนี่ย เมื่อเอาเวลาของอัลบอนซึ่งเป็นเด็กเก่าไปเทียบกับเด็กใหม่อย่างโลแกนเนี่ยคล้ายๆว่าโลแกนเหมือนจะตีตื้นนะครับเหมือนจะแอบ มีลุ้นมากกว่าเสียด้วยซ้ำไม่รู้ว่าผมคิดไปเองยังไงหรือเปล่าถึงได้บอกไงฮะว่าถ้ามองมุมบวกก็คือเขาอาจจะแผนการทดสอบการ test ในแต่ละทีมเนี่ย เราไม่สามารถที่จะล่วงรู้กลยุทธ์ของตรงนั้นได้นะครับว่าเขาอาจจะทดสอบเพื่อการไหนอย่างไรไม่ทราบนะครับ ยังไงก็เอาใจลุ้นเอาใจเชียร์นักแข่งทั้งหมดเลยนะครับว่าจะออกมาอย่างไรกันบ้างแล้วก็มาลุ้นลูกพี่เซฟนะครับว่าจะมาทันแลนซ์โตจะกลับมาทันยังไงหรือไม่นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเพื่อนๆครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีทุกคนครับ